เราว่าเราเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะ แต่ดูคุณบิ๊กนี่สิ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยว่ะ บอกงี้นี่บอกใครไม่รู้เลยนะว่าอายุเราเท่ากันอะ
มาสนุกกันต่อกับ Oh My God ผีป่วนชวนมารัก ep หก ค่ะ ในที่สุดข้าวปุ้นก็ช่วยชีวิตพ่อไว้ทัน โดยอาศัยร่างของจิ๋ว เธอได้เข้าแข่งขันทำอาหารต่อจากจิ๋วและทำออกมาได้ดีซะด้วย ด้วยความที่ข้าวปุ้นเป็นห่วงพ่อมาก หลังจากถ่ายรายการเสร็จก็รีบมาหาพ่อที่โรงพยาบาลทันที
แต่คาดว่าคนไข้น่าจะเป็นโรคตับแข็งระยะเริ่มต้น ตับแข็งเหรอคะ
เชฟซันได้เล็งเห็นทักษะการทำอาหารของจิ๋วในรายการ จึงเสนอว่าจะสอนให้จิ๋วเป็นเชฟ
เฮ้ย
ข้าวปุ้นที่อยู่ในร่างของจิ๋วก็ดีใจใหญ่เลย อ่ะ ดูอาการเอาเถอะค่ะ ยิ่งนับวันเชฟซันกับจิ๋วดูสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษ จนคนในร้านต่างสงสัย หมออนุญาตให้ลุงไข่กลับบ้านได้แล้ว และเมื่อมาถึงก็เจอกับหมวดปรินที่กำลังยืนอยู่หน้าบ้าน พอหมวดเห็นว่าลุงไข่ยังมีชีวิตอยู่ ก็รู้สึกโมโหขึ้นมาทันที วันนี้เชฟเจอเพื่อนสมัยเรียน จึงชวนเพื่อนมากินข้าวที่ร้าน
นัดมากินที่ร้านเราสิ เดี๋ยวเลี้ยงเอง
เฮ้ย เลี้ยงจริงหรือเปล่า นี่พูดแล้วห้ามคืนคำนะ ฉันไปจริงนะเว้ย
เออเลี้ยงจริง
การเจอเพื่อนครั้งนี้เชฟคิดจะทำอะไรกันแน่นะ ทำตัวผิดปกติเชียว
มึงจะมาเดินขวางทางบอลทำไมวะ เกะกะว่ะ
ขอโทษนะบิ๊ก
ควาย คนอะไรวะ โคตรโง่เลย
นี่สินะ คือเหตุผลที่แท้จริง หวังจะเอาคืนเพราะสมัยเรียนอะมักโดนเพื่อนแกล้ง
เราว่าเราเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะ แต่ดูคุณบิ๊กนี่สิ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยว่ะ บอกงี้นี่บอกใครไม่รู้เลยนะว่าอายุเราเท่ากันอะ
แต่พอเอาเข้าจริงๆ การเอาคืนแบบนั้นคงไม่ได้รู้สึกดี ไม่อย่างนั้นเชฟซันคงไม่มานั่งซึมอยู่แบบนี้หรอก ข้าวปุ้นเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างจึงอยากที่จะเข้ามาช่วยเพื่อหวังให้เชฟอารมณ์ดีขึ้น
ฉันอยาก featuring ด้วยเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยทำไมต้องพูดจาหื่นๆอย่างนี้ตลอดเวลาเลยไม่พูดได้ไหมเนี่ย
เชฟซันตัดสินใจโทรหาเพื่อน การคุยกันรอบนี้เหมือนจะได้ปลดล็อกปมในใจวัยเด็กกัน วันนี้ข้าวปุ้นเตรียมตัวที่จะเผด็จศึกเชฟซัน แต่แล้วดันไปเจอกับหมอผีเข้า และแม่หมอก็รู้ว่าข้าวปุ้นอยู่ในร่างของจิ๋ว
อย่าหนีนะนางผี มาโถไว้ มาเร็ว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 
เอาละสิ จิ๋วจะทำยังไงเมื่อเดินมาเจอเชฟ และข้าวปุ้นจะรอดจากหมอผีหรือไม่ เราติดตามกันใน อี พี เจ็ด กับ โอ้ My God ผีป่วนชวนมารัก